เน้นขึ้นทางซ้ายด้วยนะครับสุโขทัย บอลเปิดยาวออสมันโซมงได้ครับแล้วจักรยานอากาศเลยโอ้โหครับสุดสวยเลยครับเจ้าถิ่นแซงขึ้นนำแล้วครับตอนนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับจังหวะนี้พักแล้วจักรยานอากาศครับโอ้ใคร
สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวดูอีกครั้ง
นี่ครับโมออสมันโซหม่งตั้งนะครับเจ้าตัวพักอกแล้วกระโดดจักรยานอากาศด้วยขวาเลยครับโอ้โห ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ ลุ้นประตูยอดเยี่ยมได้เลยครับอย่างเงี้ยครับในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพครับ
สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวดูอีกครั้ง
นี่ครับโมออสมันโซหม่งตั้งนะครับเจ้าตัวพักอกแล้วกระโดดจักรยานอากาศด้วยขวาเลยครับโอ้โห ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ ลุ้นประตูยอดเยี่ยมได้เลยครับอย่างเงี้ยครับในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพครับลูกยิงของปริญญาอู่ตะเภาครับ
ส่ง ครบแล้วนะครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับที่ทะเลหลวงสเตเดียมสุโขทัย FC ครับแซงชนะระยอง FC ได้ครับ2-1
โอ้เป็นเกมสุดมันตั้งแต่เริ่มการแข่งขันเลย